เสียงอะไรวะ ไปกันต่อ เนินสุดท้ายครับเนินมรณะ ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับ ppพาทัวร์ วันนี้เรามา เดินป่าครับ มาภูสอยดาวครับ ทีมงานก็5 คน นี่ครับ ทีมงานคนแรกเลยแนะนำตัวเลยครับ ใครอ่ะ
กิฟซี่
กิฟซี่เบอร์รี่
นี่เป็นนะกิฟซ่า
อันนี้อะไรกิฟซ่า
กิฟซ่า กิฟซี่กับกิฟซ่าไงเหมือนกับริเบอรี่ไงเขาก็ชื่อชิปกิฟ
ขายมาอีก
พร้อม
เหมือนกัน พร้อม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 
กี่เปอร์เซ็นต์
นี่เป็นคิวแรกนะครับ
แรกเลย นี่ไงด่านเก็บข้าวเป็นไป ไป
ข้างบนมีเซเว่นไหม
ขายข้างบน
ข้างบนมี มีอยู่
เติมไฟนะ มีหนึ่งเติมไฟนะเติมลูกอม เรียบร้อยแล้วเติมลูกอม ยังไม่ได้ขึ้นปวดขาแล้ว
คิวแรกครับผมวันนี้ วันที่ 14 ตุลา 68 ครับผม
รูปแรกเลย
เอาโจ๊กไข่สิบ้าง
โอ้ ยังชิวอยู่ครับ แต่ ถือว่า ดีครับมื้อนี้บ่แดด ฟ้าครึ้ม เมื่อคืน เจ้าหน้าที่ว่า ฝนตกหนักครับ ตกแห้งตกทั้งคืนเลย คืนนี้ ผมไม่รู้ว่ามื้อนี้ จะเป็นจังไดฝนจะตกห่ำบ่ ไปครับลุยกันต่อครับ เดินง่ายเดินง่าย ภูสอยดาวเดินง่ายครับ ชิวๆ เสียงอะไรวะ หอดเนินทรงหยาดแล้วครับ เนินแรก ดูหน้าเบื้องหน้าแต่ละคนมันนี่ เนินแรก กำลังขึ้นเนินทรงญาติครับ ไป
ไปทางไหนต่อ
เนินปราบเซียนแล้วครับ ผ่านเนิน ทรงญาติมาถึงเนินปราบเซียนครับ นี่ทีมงาน ยังไหวกันไหมครับ ไหวไหม
ไม่ค่ะ เออนั่นแหละ โอเคเฮ็ดแบบเมื่อยๆอีหลาอีเลี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อุทยานนะ
ไหนดู โอ้ยน่ากินอยู่
หมอกดูหมอกลอยมาแล้ว
โอ้ยบรรยากาศ
ค่าถ่ายรูปอยู่ เนินปากอ
มันหนักเนี่ยเราครับ น้ำเย็นพร้อมหวาน
เออหัวจะเจือเลย
อันนี้ เนินอะไร
พักอยู่บ่
เนินเสือโคร่ง เนินเสือโคร่งเนินเสือโคร่งถ่ายรูปตัวพัก
พักก่อน
ว้าว
เฮ้ยคะไปสุดท้ายก่อนดอกจังสิเอากระเป๋าว่างถูกอุ๊ย
ครับคือจังอันลูกหาไปเนี่ย
ฟ้าฝนตก
ไว้ค่ะ
ไหว เนินเสือโคร่ง ระดับความสูง
อ๋อมันมีบอกความสูงด้วย
1,150 ใช่ระดับ
คืออะไรนะ
11แต่ว่าอีก500หายไปไหน
ไปกันต่อครับ เป้าหมายคือ ลานสน เนินต่อไป เนินมรณะครับ ไปครับผม let's go แห้งกันเริ่มบ่มีแล้วล่ะ โอ้ข้างหน้าเห็นแล้ว
ทางดีมีทางลาดยาง
ชันมากครับข้างหน้า
90
เหยียบขา ถ้าเขาพาเชีย
ดีๆเลย
ขาเซนซิทีฟว่าไง
อย่าง
ตำหน้าตำหลัง ถึงแล้วยังถึงแล้วยัง อันให้แม่ถามจะคำได้บ่ลูก
ฟ้า เริ่มเปิดแล้วครับ อีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ยังไม่ถึงเนินไอ้มรณะเลย ไปกันต่อครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
สวยจริง ดูแบบดูไม่เห็น
พาเจไปใส่แป้งยังขาวแท้
ชาวเบอร์ตาเนี่ย
นะ
หนาขาวค่อยเลย
จักรแลดำ เอามันเข้ากันเลยหนาขาวพ่อเลย จักรแลดำ
นั่นเหรอขึ้นไปตรงนี้เหรอยอดนี่ไหน
ใช่เหรอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ไงที่เขาถ่าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันรั่วจริงๆเลย
เนินมรณะ นั่นแหละใช่ไหมเนินมรณะ
ตรงไหนอ่ะ
โอ้
โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นคนละ เห็นคนละ นู่นเห็นคนแล้วนู่น นู่นนู่นเห็นคนละ
ของน้องกิบอ่ะ
ทุ่มเลยปะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ใช่ หมอกมา
ใครบูดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ว่าบูดออกอากาศเย็นอยู่
หนึ่งสองสาม
อยู่ในบูดอะ
ก็ว่าเอาไว้ต้มไปลวกอันนี้
เดี๋ยว ยกเอาไม้ให้หน่อย
ทำได้
มันทำยังไงมันทำไม่ได้หรอกลวกยังไง
ยกเอาไม้ให้หน่อย
ก็ห่อใส่ถุงไง
เอา
โอ้ครับ
ทำทำไม
ไม่ได้กินแบบ ก็ฟิตอีดีแล้ว
ข้างหน้า
เพิ่งบอกเพื่อนเราว่าเราไปนอนอยู่ที่
เนินมรณะครับผม ต่อไปจะขึ้นเนินมรณะ
หนึ่งสองสาม
เขาขึ้นมาเนี่ยมันก็ขึ้นมาพ่ออีกทีมันมีหมองขึ้นอีกที
ตอนนี้ก็
หนึ่งสอง
เนินมรณะครับ นี่ ดู ไปกันต่อ เนินสุดท้ายครับเนินมรณะ มาลุ้นกัน
อืม
โอ้สวย
เดี๋ยว
อีกนิดเดียวครับผมอึดใจเดียว ไอ้ที่ฮอดละ ใกล้ฮอดยอด ภูสอยดาวแล้วครับ โอ้หมอกครับนะ ฟ้าปิดครับมื้อนี้ จะได้เห็น แตะหมอกแล้วว่าจะมาเบิ่ง ทางช้างเผือกก็จะเห็นบ่เห็น พายุเข้า แต่ก็ดีครับบรรยากาศแบบนี้ก็ดีอีกแบบ ย่างขึ้นมาก็ บ่เมื่อยครับ ไปเรื่อยๆ ไปครับลุยกันต่อ
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane.
โอ้ข้างทาง ฟ้าปิดครับ หมอกเต็ม
But something in the way she moves keeps pulling at my chain.
โอ้สวยครับ
Oh, traveler,
มาดูกัน
you carry the sun in your stride,
งาม เขาว่าบอ
leaving behind
ฟ้าปิด
what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
บรรยากาศ สวยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ฟ้าปิดหมดเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย
She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับผม
leaving behind
ช่วง 3 โมงเย็น
what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your Open gate, and I just stood, afraid of fate. If I don't take that step today.
นี่ครับผม มองกลางเต็นท์ เรียบร้อยครับ เหลือแต่ เฮ็ดกับข้าวกินกันครับวันนี้ บรรยากาศก็
แม่นอยู่หั่นล่ะ
เมนูมื้อนี้แหละครับทอดไข่เจียว กับ ผัดผักบุ้ง
ผัดต้มมาม่า
ต้มมาม่า
อันนี้เสบียงอาหาร
เสบียง
น้ำนี่ก็ได้นี่
ชูอันนี้
ขวดละอันนี้ขวดละรีวิวขวดน้ำ
พริกปลาทูน่า
อันนี้
ปลาทูน่าเด้ออยู่เทิงภูก็ได้
อันนี้น้ำอันนี้10 บาท หยอดเหรียญ
น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ธรรมชาติ กินน้ำต้องกินแบบประหยัด
เอายาออกก่อน
เป็นยัง
เดี๋ยวมันเข้าไป
กินรสมันเป็นยังดอก
แล้วมั่วยังกินบ่
2 ทุ่ม บางคนขึ้นก็เที่ยงก็มี
เขาเจ้าบางคนอาจจะแบบบ่ได้เฝ้า
งาน
แล้วแบบอาจจะเป็นแบบว่า feel แบบว่าเขาเจ้าเช่าเต็นท์อุทยาน
กลางเต็นท์มันบ่เห็นอะไรอย่างนั้น
เจ้าเต็นท์มากแบบ
ก็แล้วไป
เขาเจ้า
เห็นบ่เห็นก็ต้องได้เห็นก็ต้องได้อยากได้
เมนู
สุดยอดครับ เนื้อเก่ามาก
ครบเลยวันเนี้ย โอ้ทั้งลูกสายด่างกับร่างกายเนาะ
นั่งทางฉันเลย
รดน้ำมา
ระวังเดี๋ยวมันห่อน
สวัสดี ตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่ง บรรยากาศข้างนอกครับ ว้าว โอ้โห บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับยามมื้อเช้า อยู่เทิงภูสอยดาว สวยจริงๆครับ บอกเลยว่า งามงามมาก คุ้มค่า กับการที่เรา ขึ้นมา
ผมลุกมาสิผมบ่นี่
เราก็จะวู้อยู่ทั้งวัน
ที่ลูกไปใส่
สิลุกมานั่งหมองในเลย
อยู่บน ยอดภูสอยดาว กับหมอกช่ำๆ เป็นยังไง รู้สึก
ปวดบ่ามากค่ะ แต่ว่าคุ้มกับการเดินขึ้นมา แนะนำให้มาทุกคน
เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศที่นี่
โอ้บรรยากาศเปลี่ยนตลอดทุกๆชั่วโมงครับผม เวอร์ครับบรรยากาศแบบเวอร์อีดีครับ บ่คิดว่ามันจะเฟี้ยวปานนี้ครับ
ใครคือใช่TikTok อะ
เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟ
สุดยอด
สุดยอด อากาศดีมาก โคตรดี
น้องกิ๊บเป็นไง
รู้สึกขมค่ะ กาแฟขมมาก ไม่ขมเท่ารสชาตินี่แหละรสชาติชีวิต
ตามหารักแท้ ตามหารักแท้ค่ะ
โอ้โห
ตามหารักแท้ภูสอยดาว
บรรยากาศสวย
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
ช่วงนี้เป็น กิจกรรมเดินสำรวจลานสนนะครับ
หมู่บ้าน
นี่ไงที่ตากผ้า
นี่
โอ้โห
ถุงเท้า เต็มยศแต่ละคนวันนี้มีแรงกันแล้ว
โฮก้า <laughs> จริงนะซาโลมอน <laughs> จอยซาโลมอน
วันนี้ ไปลานสองครับลานกลางเต็นท์ลานสนลานสอง โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่ให้คนกลางใช่ไหม
อันนี้คือที่ตากผ้า
เสียงลมบุญนะ ป๊อด
เอ้า
สวยอ่ะลานสอง
อยู่นี่ก็สวยลานสองก็สวย
ป๊าด ขนาดเที่ยงมันยังมีหมอกอยู่เลย นี่แหละครับกิจกรรม ถ่ายรูปทั้งวัน
แล้วแต่ว่าเอาแบบโดดอะ ถ่ายพี่บ้างนะโดดมาทางหนาเลย อ้าวเห็นแล้ว
โอ้ย
นะครับ ผู้พิชิตสองแผ่นดิน ฝั่งนี้
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind.
ประเทศไทย มาดูฝั่งนี้ครับ
I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain.
ดอกฮอนนาคออกเยอะนะครับ
Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
สวย
leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
ตรงนี้เป็น ป้ายห้ามเข้าครับ ไม่รู้ว่า เป็นฝั่งลาวหรือเปล่า
Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
สวยงามครับ ดอกฮอนนาคก็ยังเยอะอยู่ครับ
leaving behind what I hold inside.
อย่างมัดมือครับมัน
If I don't ask your name today, I may never get the chance.
ฮอนนาคเยอะถ่ายรูป เฮ้ยอันนี้รูปบังเกอร์หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ
เออคืออีหลี แมน แมนคัก
ตรงนั้นน่าจะเป็น โอ้ เดินเลาะ ป่าสนครับ สวยงามครับ พื้นที่ก็ประมาณ 1,000 ไร่ครับ ที่ป่าสน ลานป่าสนภูสอยดาว
เขาสูงกว่าเฮาไหม
หลุมบังเกอร์ สมรภูมิ
ใช่แต่ว่าปืนเขาไม่
บ้านลมเกล้า
ก็ไม่รู้ว่า
อ๋อที่ได้เข้าไปเบิ่งกันประวัติศาสตร์อีกเลยนี่
เนี่ยได้ไปเบิ่งว่า
นี่ครับหลุม ไปศึกษาอีกละ
แต่ที่ว่าอันปีที่เดียวที่ว่ามีคนหายนะเขาก็ย้อนมาอันนี้ล่ะ ย้อนว่าเขามีคนตายหลายย้อนว่ามีอันการสงครามกัน
หายอยู่เนี่ยเต็มเนี่ยเขาขึ้น
ก็ที่ว่าลบกันก็อันนี้แหละ
รู้เขา
ที่เขาพูดกันน่ะนะ ที่ว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบว่าเขาบอกขึ้นมากัน ปีบางหันที่ว่ามีคนหายน่ะนั่นแหละ
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside
ไปแล้วครับกลับแล้วครับ บ้านเราครับ
ไปแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ครั้งที่สองอาจจะยังนะ
แล้วไปแล้วค่ะภูสอยดาวบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist
เดินมรณะ
and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving Behind what I hold inside. If I don't ask your name today,
ใช่ที่เลือกซ้ายเลือกขวานั่นแหละ
I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid.
ครับผม ก็ สรุปทริปภูสอยดาวครับ ก็ ถือว่า โอ้ สู้ๆครับสู้ๆ
ค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ แต่ขึ้นไปข้างบนน่ะสวยจริงๆครับ
ค่ะ
พอดี พ่อน้องกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ สรุปทริปภูสอยดาวครับ บอกเลยว่าข้างบนสวย สวยอีหลีครับสวยงามมาก ต้องมาเห็นกับตา ครับผม แต่ เสียอย่างเดียวครับผม บ่เห็นทางช้างเผือก เพราะว่าฟ้าปิดครับ อยู่ข้างบนครับ2 คืน 3 มื้อ ฝนตกตลอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้